ดร.เศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยท่านเปิดเผยหลังงานมอบรางวัลเกียรติยศ Money and Banking Award สองพันยี่สิบห้า โดยบอกว่าเรื่องการที่สหรัฐอเมริกาเก็บภาษีนำเข้าจากไทยร้อยละสามสิบหกนั้นตอนนี้เริ่มเห็นการเจรจาจากประเทศอื่นออกมาแล้วแต่ว่ารายละเอียดยังไม่เห็นนะครับโดยความสำคัญของการเจรจาอย่างแรกคือต้องบรรเทาผลกระทบและต้องหาวิธีเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบแล้วก็มองว่าจะปรับตัวอย่างไรเพราะปัจจุบันนั้นไทยเน้นเรื่องแผนระยะสั้นเป็นหลักไม่มีระยะยาว ครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญที่เราต้องปรับตัวไม่ใช่ในเรื่องของตัวเลขการส่งออกลงทุนแต่ต้องดูเรื่องของมูลค่าเพิ่มด้วยครับ ส่วนกรณีเวียดนามและอินโดนีเซียที่เปิดตลาดให้สหรัฐอเมริกาส่งสินค้าในอัตรา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั้น ท่านมองว่าการเปิดตลาดแต่ละประเทศต้องดูสถานการณ์ของตัวเอง ยกตัวอย่างเรื่องที่จะมีผลกระทบเยอะเช่นการเปลี่ยนถ่ายลำเรือ transshipment ของเวียดนามซึ่งก็จะมีผลต่อการลงทุนของประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันครับ
เรื่องการเปิดตลาดผมก็คิดว่าก็แต่ละประเทศก็ต้องดูสถานการณ์ของตัวเองนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ออกอีกอย่างที่ชัดเจนคือว่า รายละเอียดหลายอย่างมันยังไม่ค่อยออกเราก็ยังไม่รู้นะฮะผมยกตัวอย่างอันที่สำคัญมากแล้วถ้า จะมีผลกระทบเยอะเนี่ยคือเรื่องของ transshipment นะฮะที่พูดถึงเนี่ยของอย่างในเคสของเวียดนามเนี่ย ว่ารายละเอียดตอนที่ดู transshipment เนี่ยอะไรมันจะนับเป็น transshipment อันนี้จะมีผลเยอะมากเลยต่อเรื่องของการลงทุนการอะไรต่างๆในของเรานะฮะเลยหลายอย่างพวกนี้ผมว่ามันยังต้องต้องดูให้เห็นรายละเอียดมาให้เคลียร์ก่อนครับ
ขณะที่กรณีคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันหรือว่ากกรได้เข้าพบธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อหารือถึงผลกระทบทางภาษีของสหรัฐอเมริกานั้นถ้ามองนะครับบอกว่าการที่จะรองรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น นั่นคือความชัดเจนและต้องทำงานร่วมกันทุกภาคส่วนทางภาครัฐเอกชนและภาคการเงินเช่นเดียวกับทางกระทรวงการคลังครับสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและภาคเอกชนกกรก็ต้องประชุมหารือกันแต่สิ่งที่ควรจะต้องทำเพื่อเป็นการรองรับต้องหารือไม่ใช่เฉพาะระยะสั้นครับแต่ต้องพูดถึงในการปรับตัวในภาพระยะยาวเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน ส่วนข้อเรียกร้องถึงธนาคารแห่งประเทศไทยเกี่ยวกับการลดดอกเบี้ยนี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่ต้องเตรียมรับมือเพราะการที่ประเมินภาพรวมของเศรษฐกิจคำนึงถึงเรื่องเหล่านี้และเรื่องดอกเบี้ยก็ต้องมีการชี้แจงไปก่อนหน้านี้และจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.โดยอยากจะขอย้ำว่านโยบายการเงินไม่ใช่เพียงแค่ดอกเบี้ยเท่านั้นครับแต่ก็ยังมีเรื่องของมาตรการอื่นๆด้วย โดยอยากฝากบอกนะครับบอกว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจะมาจากหลายช่องทางเช่นคนที่ส่งออกไปที่ประเทศอเมริกาถ้าไปเจรจาเปิดตลาดผู้ที่ลดภาษีนำเข้าต่างๆและกลุ่มก็คือ ที่เราก็ถือว่าเป็นห่วงมาโดยตลอดนะครับนั่นก็เป็นเรื่องของสินค้าที่ไหลทะลักเข้ามาในประเทศที่ส่งออกไปที่สหรัฐอเมริกาไม่ได้ โดยเกี่ยวข้องกับเรื่องของเสื้อผ้าเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า กลุ่มนี้มี เอส เอ็ม อี ถือว่าเยอะครับ เพราะฉะนั้นความเปราะบางถือว่าค่อนข้างสูงกว่า ทีนี้ครับท่านผู้ว่าแบงก์ชาติก็กล่าวต่อบอกว่าเศรษฐกิจไทยกำลังเผชิญความท้าทาย ทั้งความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจโลกที่เพิ่มมากขึ้น และเศรษฐกิจภายในที่เผชิญกับปัญหาเชิงโครงสร้างมาอย่างต่อเนื่องครับ เพราะฉะนั้นไทยควรจะต้องเร่งยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย ซึ่งจะช่วยให้ผลักดันเศรษฐกิจไทยได้อีกทางหนึ่งนั่นเองครับ